สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อเราต้องออกแบบผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์ เราก็ต้องมีการวัดความสำเร็จกันก่อน แต่คำถามที่ตามมาก็คือ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราได้สร้างสิ่งที่มีคุณค่าและตอบโจทย์ชีวิตของผู้ใช้จริงๆ ซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไร เราต้องรู้ก่อนว่าเป้าหมายของเราคืออะไร UX Goals ก็คือผลลัพธ์ที่เราต้องการให้ผู้ใช้ได้รับจากการใช้งานผลิตภัณฑ์ของเรา ซึ่งการตั้งเป้าหมายไม่ใช่แค่การคิดน้อยๆขึ้นมา แต่ต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนและสามารถวัดผลได้ โดยเป้าหมาย UX ที่ดีจะต้องมี สาม อย่างด้วยกันค่ะ หนึ่ง มีผู้ใช้เป็นศูนย์กลาง ต้องคิดจากมุมมองของผู้ใช้เป็นหลักว่าพวกเขาต้องการอะไร หรือมีปัญหาอะไรที่เราสามารถช่วยแก้ไขได้ สอง วัดผลได้ ก็คือเป้าหมายต้องสามารถแปลงเป็นตัวเลขหรือข้อมูลที่สามารถจับต้องได้ สาม สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของผลิตภัณฑ์ ก็คือเป้าหมาย UX ต้องไปในทิศทางเดียวกับเป้าหมายใหญ่ของธุรกิจค่ะ โดยเนื้อหาที่เราจะนำมาพูดถึงในวันนี้ก็จะมีเรื่อง Success Criteria เกณฑ์ความสำเร็จ UX KPI ตัวชี้วัดประสิทธิภาพหลัก และตัวอย่างจากบริษัท เรื่องแรกที่เราจะมาพูดถึงก็คือ Success Criteria เกณฑ์ความสำเร็จ คือเมื่อมีเป้าหมายแล้วเราก็ต้องมี Success Criteria หรือเกณฑ์ความสำเร็จไปด้วย เพื่อที่จะบอกว่าเราทำตามเป้าหมายได้สำเร็จแล้วไหม Success Criteria ก็คือตัวชี้วัดที่บอกว่า UX Goal ของเราสำเร็จไหม ซึ่งกฎเกณฑ์เหล่านี้เนี่ยก็คือเงื่อนไขในเชิงคุณภาพหรือเชิงปริมาณค่ะ โดยเราจะใช้ในการตัดสินความสำเร็จ และมีความเฉพาะเจาะจงกับดีไซน์หรือว่าโปรเจกต์นั้นๆไปด้วยค่ะ โดยจะถูกวัดผลในระยะสั้น เช่น ระหว่างการทดสอบ usability ตัวอย่างก็คือ UX Goal เราตั้งไว้ว่าผู้ใช้สามารถค้นหาข้อมูลได้ง่ายดาย แต่ว่ามีเกณฑ์ที่เป็น Success Criteria ก็คือผู้ใช้กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องค้นหาข้อมูลเจอภายใน สาม คลิกค่ะ สิ่งต่อมาที่มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือ UX KPI ค่ะ หรือจะเป็นตัวชี้วัดประสิทธิภาพหลัก UX KPI ก็คือ Metric ที่เราใช้ติดตามอย่างต่อเนื่องในระยะยาวค่ะ เพื่อที่จะวัดผลลัพธ์ทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ โดย UX KPI ก็จะถูกวัดหลังจากที่ระบบเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะนำข้อมูลที่ได้มาจาก Data Analytics หรือ System Logs หรือจากการที่เราทำ Survey ค่ะ ต่อมาเราก็จะพามาทำความรู้จักกับประเภทของ UX เค พี ไอ ค่ะ ประเภทแรก Behavior Metrics ตัวชี้วัดพฤติกรรม ซึ่งเราจะวัดว่าผู้ใช้ทำอะไรบ้าง ซึ่งตัวอย่างก็จะมี Task Success Rate จะแสดงเป็นเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้ที่ทำภารกิจสำเร็จ ตัวอย่างที่ สอง Time on Task เวลาเฉลี่ยที่ผู้ใช้ใช้ในการทำงานให้สำเร็จ ตัวอย่างที่ สาม Error Rate หรือจำนวนข้อผิดพลาดที่ผู้ใช้ทำระหว่างการใช้งาน ประเภทที่ สอง Attitudinal Metrics ตัวชี้วัดทัศนคติ เราก็จะวัดว่าผู้ใช้มีความรู้สึกอย่างไร ตัวอย่างเช่น เอส ยู เอส System Usability Scale จะเป็นคะแนนที่ใช้วัดความง่ายในการใช้งาน ต่อมาก็คือ เอ็น พี เอส หรือ Net Promoter Score ความเป็นไปได้ที่ผู้ใช้จะแนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับคนอื่น ต่อมาก็คือ ซี เอส เอ ที หรือ Customer Satisfaction Score จะแสดงเป็นคะแนนความพึงพอใจของผู้ใช้ และประเภทที่ สาม Business Related UX เค พี ไอ ตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องกับทางธุรกิจ ซึ่งก็จะมี Conversion Rate จะแสดงเป็นสัดส่วนของผู้เข้าชมเว็บไซต์หรือผู้ที่เห็นโฆษณาที่ทำตามเป้าหมายที่ธุรกิจได้ตั้งไว้สำเร็จ โดยก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ ต่อมาคือ Drop off rate ก็คือเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้งานที่ออกจากกระบวนการใดกระบวนการหนึ่ง ก่อนที่จะเสร็จสิ้นเป้าหมาย และต่อมาคือ Retention จะแสดงเป็นเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าที่กลับมาใช้งานซ้ำในช่วงเวลาที่กำหนด ในจุดนี้ก็สามารถวัดความภักดีของลูกค้าได้ค่ะ ต่อมาก็จะมาพูดในส่วนของตัวอย่างบริษัทชั้นนำหรือว่า Case Study ตัวอย่างแรกมาจาก Amazon โดย Amazon ก็มีเป้าหมายของ ยู เอ็กซ์ ก็คือทำให้ขั้นตอนการชำระเงินง่ายและรวดเร็ว เพื่อลดปัญหาที่ผู้ใช้ทิ้งตะกร้าสินค้าไปกลางคัน โดย Success Criteria ก็คือผู้ใช้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องชำระเงินได้โดยไม่มีข้อผิดพลาด และทำขั้นตอนการชำระเงินให้เสร็จภายใน สาม นาที โดยตัวชี้วัดเหล่านี้ก็จะใช้ในการทดสอบระบบใหม่ก่อนที่จะปล่อยใช้งานจริง แล้วก็จะมีการวัดผลโดย เค พี ไอ คือ เมื่อระบบถูกปล่อยใช้งานจริง Amazon ก็จะติดตามอัตราการละทิ้งตะกร้า และอัตราการเปลี่ยนลูกค้าที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นตัวเลขที่จะส่งผลโดยตรงต่อยอดขายทางธุรกิจ ต่อมาจะเป็น Case Study ของ Airbnb ซึ่งตั้ง UX Goal ไว้ว่าทำให้ผู้ใช้รู้สึกมั่นใจและสบายใจก่อนที่จะตัดสินใจจองที่พัก โดยเฉพาะในเรื่องของความถูกต้องของภาพและข้อมูล และมี Success Criteria ก็คือ ผู้ใช้งานอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องรายงานว่ารู้สึกมั่นใจว่าข้อมูลที่พักตรงกับรูปภาพ และจำนวนครั้งที่ผู้ใช้จะติดต่อหาเจ้าของที่พักเพื่อถามข้อมูลพื้นฐานลดน้อยลงค่ะ โดย เค พี ไอ ก็คือจะมีการติดตามอัตราการเปลี่ยนการจองที่เพิ่มมากขึ้น และอัตราการหลุดออกของผู้ใช้ระหว่างขั้นตอนการดูที่พักไปจนถึงการจองที่ลดลงค่ะ Spotify เองก็มีการตั้ง UX Goal ไว้ด้วยก็คือ ช่วยให้ผู้ใช้ค้นพบเพลงใหม่ๆได้ง่ายและสนุกขึ้น ผ่านฟีเจอร์อย่าง Discover Weekly และมี Success Criteria คือผู้ใช้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องรายงานว่า Playlist Discover Weekly มีเพลงที่พวกเขาชอบอย่างน้อยหนึ่งเพลง และใช้เวลาในการหาเพลงใหม่ๆไม่เกิน สอง นาที และ Spotify เองก็มีการวัดผล เค พี ไอ ในระยะยาวด้วย ก็คือเวลาการใช้งานต่อผู้ใช้ที่เพิ่มขึ้น และอัตราการกลับมาใช้งานในรายสัปดาห์ที่สูงขึ้น ต่อมาจะเป็นของ Google ค่ะ Google ก็ได้ตั้ง UX Goal ไว้ว่า ช่วยให้ผู้ใช้ค้นหาข้อมูลที่ถูกต้องและตรงใจได้รวดเร็วที่สุด และมี Success Criteria คือ ผู้ใช้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องคลิกผลการค้นหาแรกอย่างน้อย ห้า วินาที Google ก็มีการติดตาม เค พี ไอ ด้วยนะคะ ก็คือเวลาที่ใช้ในการคลิกครั้งแรก และคะแนนความพึงพอใจของผู้ใช้ที่สูงกว่า สี่ เต็ม ห้า ค่ะ ต่อมาจะเป็น Case Study ของ Online Banking อย่าง ไอ เอ็น จี Bank ค่ะ โดย ไอ เอ็น จี ก็ได้ตั้ง UX Goal ไว้ว่าทำให้ผู้ใช้สามารถโอนเงินได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย มี Success Criteria คือผู้ใช้มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องทำรายการโอนเงินสำเร็จ และมีคะแนน System Usability Scale มากกว่า แปดสิบ และ ไอ เอ็น จี ก็มีการวัดผล เค พี ไอ ด้วยการติดตามปริมาณการโทรเข้าศูนย์บริการลูกค้าที่ลดลงเกี่ยวกับปัญหาการโอนเงิน และจำนวนผู้ใช้รายเดือนที่เพิ่มขึ้น จากเนื้อหาที่ได้พูดไปเราก็สรุปได้ว่า UX Goal คือเป้าหมายไม่ใช่แค่ไอเดีย และไม่เพียงแต่มีความสวยงามและฟีเจอร์ใหม่ๆเท่านั้น แต่ก็คือการสร้างคุณค่าที่สามารถวัดผลได้และสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของธุรกิจ เป้าหมายที่ดีควรจะมี สาม อย่าง ก็คือ หนึ่ง เป็นมิตรกับผู้ใช้ จะมุ่งเน้นไปที่การแก้ไขปัญหาและความต้องการของผู้ใช้เป็นหลัก สอง เป็นรูปธรรม สามารถวัดผลได้อย่างชัดเจน และ สาม ส่งเสริมธุรกิจ ช่วยให้ผลิตภัณฑ์เติบโตไปในทิศทางที่ถูกต้อง เพราะถ้าเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน เราก็จะไม่มีทางรู้เลยว่างานที่เราทำไปนั้นสำเร็จหรือไม่ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเนื้อหาที่ได้นำมาอ้างอิง มาจากรายวิชา DSI สี่หนึ่งหนึ่ง โดยอาจารย์อันฮวา นินรัตศิริกุล บทที่ สอง เรื่อง UX Goals Success Criteria and เค พี ไอ ค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับฟังมาจนจบ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ